สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เอมียาสีฟันมาแนะนำนะคะ ชื่อยาสีฟันว่า Haewon นะคะ Haewon เป็นยาสีฟันที่ช่วยแบบว่าทำให้เรามั่นใจในกลิ่นปากนะคะ กินอะไรก็แล้วแต่แต่เมื่อกินเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เราใช้ยาสีฟัน Haewon ขึ้นมานะคะกลิ่นปากของเราก็จะสดใสนะคะ บีบแค่เม็ดถั่วเขียวอย่างเนี้ยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขาบอกว่าไม่ต้องกังวลถ้าเรากลืนเข้าไปเนี่ยค่ะเพราะเขาบอกว่าสิ่งที่ผสมส่วนผสมอยู่ในยาสีฟันเนี่ยสามารถกลืนเข้าไปได้นะคะ เพราะว่ามันมาจากสมุนไพรอย่างเนี้ยค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะ แต่เราก็ไม่ได้กลืนนะคะ เราก็บ้วนน้ำอย่างเนี้ยค่ะ อันนี้พี่เอแปรงให้ทุกคนดูว่าพี่เอจะแปรงจริงแล้วก็ใช้จริง เพราะว่ายาสีฟันนี้ปลอดภัยนะคะ ใช้สำหรับเด็กแล้วก็คนตั้งครรภ์ด้วยก็ได้นะคะ คุณสมบัติเยอะมากเลยนะคะ นอกจากช่วยให้ฟันแข็งแรง แล้วก็ช่วยทำให้กลิ่นปากของเราสดชื่น รักษาเหงือกและฟันนะคะ ลองใช้กันดูแล้วก็บอกกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ